สาเหตุที่กล้องปลิว ผมว่าทุกคนคงได้ยินกันมาบ่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของกล้องมันปลิวเกิดจากสาเหตุอะไร มีหลายๆคนนะครับ ตอนนี้ใช้กล้อง Insta 360 แต่ใช้งานไม่ถูก และใช้อุปกรณ์ช่วยเนี่ยก็ไม่ถูกนะครับทำให้เกิดปัญหากล้องปลิว หรือเกิดความเสียหายให้กับตัวกล้อง Insta 360 ได้ เดี๋ยววันนี้พี่อ๋อยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันจะมีวิธีป้องกันยังไง หรือการใช้งานที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำยังไงไปดูกันเลย สายขับรถสายความเร็วนะครับ คลิปนี้ต้องดูให้จบ เพราะว่ามันจะมีความสำคัญเกี่ยวกับความรู้หรือประสบการณ์ที่พี่อ๋อยทำมานะครับ ก่อนที่เราจะ ไปดูรายละเอียดว่าสาเหตุกล้องปลิวมันเกิดจากอะไร สิ่งแรกเลยผมอยากให้ทุกคนเข้าใจตัวกล้องก่อน ตัวกล้องเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่ออะไร เพื่อให้ไปรับแรงกระแทกไหม เพื่อให้ไปรับแรงบิดหรือรับแรงกดหรือแรงอัดไหม อันนี้เราต้องเข้าใจก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อ๋อยก็จะบอกว่าจริงๆแล้วกล้องตัวนี้มันไม่ได้เป็นโลหะถูกไหม เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะแตกด้วยการที่มันจะเจอแรงบิดสูงๆหรือแรงอัดสูงๆเนี่ยมันก็มีโอกาสแตกนะครับ ที่หลายๆคนเจออย่างเช่นว่าที่ตูดของเกลียวเนี่ยแถวเนี้ยแตกหมดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวมาดูปัญหากันครับ สิ่งแรกเลยเราจะพูดถึงอุปกรณ์ที่ติดกับรถก่อนนะครับใหญ่จะเป็นไม้เซลฟี่หรือไม้ล่องหนที่เราเรียกกันนั่นแหละ ส่วนใหญ่จะใช้ที่ความยาวไม่เกิน1เมตร20นะครับ สิ่งแรกเลยที่พี่อ๋อยจะแนะนำก่อน ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้3เมตรสำหรับใช้กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็น มันไม่จำเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเรา reframe ที่เราถ่ายที่ความสูงเมตร20เนี่ย เวลาเรามา reframe เราต้องการให้มันอยู่ไกลๆเนี่ยเราก็สามารถ reframe ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ไม้3เมตรสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับจำไว้เลยเมตร20นี่เหลือเฟืออย่างเช่น เดี๋ยววันนี้จะเอาตัวนี้เลย ตัวนี้ผมติดด้านหลังนะครับ ผมใช้ไม้เมตร20นะครับ เราจะมาดูปัญหากันเลยว่าทำไมกล้องมันถึงปลิวหรือมันถึงเกิดปัญหาหลายๆอย่าง จะสังเกตว่านี่คือไม้ที่ยาวเมตร20นะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ข้อถูกไหม บางคนเนี่ยซัดยาวแบบนี้เลย แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ถูกไหม ถามว่ามันจำเป็นไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจำเป็นหรือเปล่า มันไม่จำเป็นแบบไหนหรือมันจำเป็นไหมอ่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงไม้ถ้ายิ่งยาวโอกาสที่คุณขับรถเร็วๆเป็นไงครับ ไปแบบนี้ไหม ถูกครับมันก็จะถูกดันไปข้างหลังอย่างนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ อาจจะเกิดขึ้นได้ที่กล้องปลิวก็คือบริเวณตรงนี้หักครับ ที่ปลายนี่ครับตรงนี้ ที่มันหัก เพราะว่าอะไรมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หรือมันเป็นอลูมิเนียมที่มันมีความบางมากๆเพราะฉะนั้นหลายๆคนใช้ไม้ยาวเมตร 20เพื่อขับมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็อันตรายนะครับที่อาจจะทำให้ไม้หักแล้วก็ไปทั้งกล้องทั้งไม้เลยเนี่ยครับแค่เราแขว่งนี้ก็ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณใช้ความยาวยาวเกินไปมันก็มีโอกาสไม้หักแล้วก็กล้องปลิวไปทั้งคู่เลยนะครับอันนี้เรื่องสำคัญอ่ะแล้วทีนี้ถ้าเราจะหดมันนะ สมมติว่าตอนนี้หดเหลือ3ท่อนทุกคนลองดูนะความแข็งแรงแตกต่างกันมากคุณดูนะครับเนี่ยครับมันแข็งเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าไม้ที่อยู่หลังรถไม่จำเป็นต้องยาว3เมตรมันใช้แค่80เซนหรือ3ท่อนของเมตร 20เนี่ย ผมว่ามันน่าจะพอมันน่าจะพอมันพอเพราะอะไรพอเพราะว่าหลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่ายิ่งยาวมันก็จะยิ่งเห็นมุมไกลๆถูกไหมแต่จริงๆแล้วเรามา reframe ได้ครับสั้นแค่นี้เราก็สามารถมา reframe ทำให้เห็นมุมไกลๆได้เช่นกันเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่ติดตั้งด้านหลังรถนะครับผมแนะนำให้ใช้แค่3ข้อก็พอไม่จำเป็นต้องใช้5ข้ออย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เพราะว่าโอกาสที่กล้องปลิวไม้หักมีเพราะว่ายิ่งยาวมันก็ยิ่งอ่อนถูกไหมทุกคนเพราะนั้นโอกาสที่จะหักตรงโคนหรือจะหักที่ปลายหรือบริเวณข้อต่อตรงนี้ครับระหว่างเกลียวกับตัว Insta 360 นะครับอันนี้อันแรกเลยนะครับที่ไม่ควรจะประมาทเพราะฉะนั้นถ้าใครทำตามที่ผมบอกรับรองกล้องไม่ปลิวแน่นอนนะครับ เอาละแล้วทีนี้เรามาดูการติดตั้งที่ด้านหน้าด้วยตอนนี้หลายๆคนก็ฮิตเช่นกันนะครับการติดที่ด้านหน้านะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากที่ติดด้านหลังที่เราคุยไปเมื่อกี้นะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะจริงๆแล้วถ้าเราติดตั้งไม้เซลฟี่เนี่ยก็ควรให้ยาวไม่เกิน 3-40 เซนก็เหลือเฟือนะครับไม่จำเป็นต้องดึงไปยาวเมตร 20นะครับอย่างที่บอกเหตุผลเดียวกันเลยคือมันไม่จำเป็นนะที่จะต้องให้มันยาวเมตร 20เพราะว่าเหตุผลเดียวกันก็คือมันมีโอกาสที่จะตีกับลมและมีโอกาสให้กล้องปลิวได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นที่เกลียวที่คอหรือที่ตรงปลายของไม้ล่องหนที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสแตกเพราะว่ามันบางนั่นเองเพราะฉะนั้นการติดตั้งด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับเราต้องระวังเรื่องความยาวซึ่งมันไม่จำเป็นและก็ควรตรวจสอบที่เกลียวหลวมไหมนะครับแล้วก็ตรวจสอบที่ปลายของไม้เซลฟี่ว่ามันมีการแตกไหมเพราะว่าอะไรเพราะทุกคนต้องเข้าใจว่า และวางเกลียวกับตัวไม้ที่มันทำงานอยู่ที่มันขันเข้าไปแน่นๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเกิดความเค้น เมื่อเกิดความเค้นนะครับ มันก็มีโอกาสหักหรือแตกได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังต้องตรวจสอบให้ดีๆนะครับสำหรับการติดตั้งข้างหน้านะครับสองข้อนี้ข้างหน้ากับข้างหลังจะสังเกตว่ามีความหมายเดียวกันเลย คือต้องระวังในเรื่องของความยาวที่ไม่จำเป็นนะครับสองต้องระวังเรื่อง ที่จะหักที่จะปลิวได้ก็คือเรื่องเกลียวที่หลวมนะครับ เรื่องข้อต่อที่คอของ ตัวไม้เซลฟี่ที่ด้านบนเนี่ยแล้วก็ด้านล่างระหว่างเกลียวกับปลายของไม้เซลฟี่ที่มันมีโอกาสแตกครับ อันนี้คือ 2 หลักเนี่ยคล้ายๆกันด้านหน้ากับด้านหลังนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ เอาละครับและทีนี้ก็มาดูจุดฮิตอีกจุดหนึ่งก็คือใช้หัวบอนะครับ หัวบอแบบชนิดสั้นนะครับ ที่มี clamp lock ติดกับตัวแฮนด์หรือติดกับบางอย่างของตัวรถนะครับ ก็จะมีคนใช้เยอะ ตัวเนี้ยผมเลยอยากจะทำคลิปนะครับ ทุกคนจะเห็นว่า หัวบอเนี่ยมันเป็นหัวบอแบบตัวเล็กนะครับ จะถ่ายให้ตั้งหรือจะถ่ายนอนก็ได้เหมือนกัน แต่มุมที่ออกมาจะแตกต่างกันนิดนึงอ่ะทีนี้มาดูเรื่องปัญหาที่เจอนะครับ เกี่ยวกับการใช้หัวบอของตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่คนที่ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะที่ใช้ตัวแบบนี้จะขับรถเร็วมากเลย โดยที่ตัวเองไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของวัสดุที่เขาออกแบบมา ที่ผมพูดตั้งแต่ต้นจำได้ไหมว่าเราต้องเข้าใจมันก่อนว่ากล้องเขาออกแบบมาเพื่ออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ขับรถเร็วเกินไปนะครับ มันจะทำให้เกิด แรงเค้นตรงนี้นะครับ ระหว่างเกลียวกับตัวกล้องนะครับ เช่นกันนะฮะเมื่อกี้ที่บอกด้านหลัง ระหว่างตัวกล้องกับตัวไม้เซลฟี่ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นระหว่างความเค้นตรงนี้ที่มันมีความแน่นนะครับ เมื่อรถมันวิ่งไปเรื่อยๆมันจะกระพือถูกไหมฮะไอเนี่ยกระพือไปเรื่อยเลย ด้วยที่มันกระพือไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เกิดความเค้นนะครับ หมายถึงเกิดแรงอัด มันอาจจะบิดไปเรื่อยๆบิดไปเรื่อยๆ แต่เราไม่รู้ตัวนะครับทำให้เกิดปัญหาตูดกล้องแตกนะครับ ทุกคน อันนี้ต้องระวังก็คือตูดกล้องตรงนี้แตก นะครับ เพราะว่าด้วยที่เกลียวเนี่ยมันถูกเกลียวตัวผู้ตัวเนี้ย อัดไปเรื่อยอัดไปเรื่อย หรือด้วยแรงสั่นสะเทือนเนี่ย มันจะทำให้ตรงนี้เกิดแรงเค้นนะครับ เพราะว่าตัวมันไม่ได้เป็นโลหะถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับ เวลาใครขับรถนานๆเร็วๆ ควรจะถอดออกนะครับ ไม่ควรเอาค้างไว้ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็แล้วแต่หลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้ว ควรจะปิดเครื่องแล้วถอดเก็บ ใส่กระเป๋าหรือใส่เป้ที่เราเอามานะครับ อันนี้เรื่องนี้เรื่องสำคัญที่เจอบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ภาพของน้องคนนี้นะครับ ที่เขาเจอเช่นกันนะครับ เนี่ยครับจะสังเกตว่าตูดของเขาแตกเช่นกันนะครับ ด้วยที่เขาขับรถด้วยที่แรงสั่นสะเทือน หรือด้วยที่ความเร็วมันเร็วเกินไป มันทำให้ไอเนี่ย มันเกิดความแน่นขึ้นเรื่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจึงแตกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญนะครับผมว่า3จุดนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยน่าจะ cover แล้วคนอื่นก็เอาส่วนที่ตัวเองติดตั้งด้านมุมอื่นๆเนี่ยเอาไป adapt เอาไปคิดดูนะครับว่าคุณจะป้องกันด้วยวิธีแบบไหน จะเห็นว่าทั้ง3จุดนะครับส่วนใหญ่ที่เราจะติดตั้งและเล่นกันเนี่ยจะมี3จุดคือด้านหลังด้านหน้าแล้วก็การติดตั้งที่มี clamp lock แบบนี้แล้วใช้หัวบอเนี่ยติดตั้งตัวกล้องโดยตรงส่วนใหญ่จะใช้กันเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยทำคลิปแบบนี้ออกมาแล้ววิธีป้องกันล่ะสิ่งแรกเลยเราควรไม่จำเป็นต้องให้มันยาวนะครับไม่ต้องให้ยาวเลยก็คือใช้สัก3ท่อนผมคิดว่าดีที่สุดวิธีที่2ก็คืออยากให้ทุกคนจอดรถแล้วดูแล้วตรวจสอบว่าเกลียวหรือ โคนของไม้เนี่ยแตกไหมนะฮะอย่างตัวอย่างกี้ที่ผมบอกของผมก็แตกนะฮะตัวนี้ครับเนี่ยครับโคนแตกมาแล้วนะครับดีนะที่เห็นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงปลายตรงนี้ก็ควรตรวจสอบนะครับเรื่องที่3นะครับตรงเกลียวครับ ตรงเกลียวตรงนี้นะครับระหว่างกล้องกับไม้เซลฟี่ตรงนี้มีโอกาสคลายถ้าคุณขับรถไปเรื่อยๆถูกไหม มันเป็นโอกาสที่จะเกิดได้2แบบก็คือคลายหรือไม่ก็แน่นขึ้น ถ้าแน่นขึ้นอ่ะไม่มีปัญหาแต่อย่าแน่นให้แตกนะแน่นขึ้นมีปัญหาแต่สำคัญมันจะคลายนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนตรวจสอบทุกครั้งที่เราขับรถไปแล้วไม่ได้ถอดกล้องนะครับควรจะตรวจสอบว่ากล้องมันหลวมไหมเพราะฉะนั้นตรวจเช็คด้วยนะครับทุกครั้งเอาละต่อไปก็เราจะมาดูการป้องกันนะครับมาดูตรงนี้นะครับการป้องกันที่ดีที่สุดคือเราเอาเคสมาช่วย เดี๋ยวผมจะบอกว่าเคสมันช่วยอะไรและมันช่วยไม่ได้ในเรื่องอะไรด้วยไม่ใช่ว่าใส่เคสแล้วมันจะช่วยไม่ให้กล้องปลิวได้มันปลิวได้ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราใส่เคสก่อนนะอ่ะทุกคนมาดูนะครับ ตอนนี้เราใส่เคสแล้วถูกไหม เหมือนกับว่ามันแข็งแรงเพราะมันมีเคสอยู่นะครับเมื่อเรามีเคสแล้วเราจะรู้สึกมั่นใจว่า มันจะแข็งแรง อันนี้แน่นอนก็คืออย่างที่บอกเคสจะช่วยไม่ให้กล้องแตกมันมีเกลียวแยกอยู่ข้างล่างตรงนี้ เราไม่ต้องขันเกลียวตัวนี้เข้าโดยตรงกับตัวกล้องเพราะฉะนั้นเวลาเกิดความเค้นหรือแรงอัดเยอะๆ ตัวกล้องไม่แตกแน่นอนแต่ตัวเคสจะแตกหรือจะหักอันนี้ผมยังไม่เจอปัญหานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยการใช้เคสโลหะจะช่วยป้องกันไม่ให้กล้องแตกกรณีที่เราขับรถเร็วแล้ว ผ่าลมแรงๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เร็ว มากๆนะครับเร็วเยอะๆขับเร็วมากๆอ่ะ ตัวเนี้ยช่วยได้เพราะฉะนั้นเคสโลหะนะครับก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งและที่ผมบอกว่าเคสโลหะมันจะช่วยไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะด้วยเหตุผลเดียวกันถ้ามันคลาย หลวม ร่วงไหม ปลิวครับ ปลิวเพราะฉะนั้นเช่นกันนะครับเวลาเราขับรถเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วให้ตรวจเช็คทุกครั้งนะครับไม่ว่าที่เกลียวที่นี่หรือที่ตูดของมันที่จะเกิดการหักได้อย่างที่ผมบอก เนี่ยฮะมันหักมาแล้วเนาะ เนี่ยหักมาแล้วครับ ดีนะที่เจอทันที่ออกมาตรวจแล้วเจอ ทั้งหมดนี้จะเป็นสาเหตุของกล้องปลิว แล้วก็วิธีป้องกันนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปอีกทีนึงก็คือวิธีป้องกันกล้องปลิวก็คือ 1. ตรวจเช็คทุกครั้งที่มีการถ่ายเสร็จนะครับ ไม่ว่าจะเช็คที่กล้อง เช็คที่เกลียว เช็คที่ปลาย หรือเช็คไม้เซลฟี่นะครับ 2. เมื่อถ่ายเสร็จแล้วผมแนะนำให้ถอดกล้อง เก็บเข้าไปในกระเป๋า หรือเก็บไปในอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเราขับรถทางไกลถูกไหมครับหลายๆคนเนี่ยแล้วไม่ได้เก็บดันคาปล่อยคามาอยู่บนรถอย่างนั้นแหละแล้วก็วิ่งไปกรุงเทพไปเชียงใหม่ให้มันคาอยู่อย่างนี้นะครับ โอกาสปลิวมีนะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่เอะใจ ก็เนี่ยน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้กล้องปลิว แล้วก็ผมคิดว่าวันนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ที่จะป้องกันไม่ให้กล้องปลิวนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะครับ ที่กำลังเป็นกังวลว่าเอ๊ะเห็นคนทำกล้องปลิวหลายคน เราต้องดูเหตุผลของมัน มันปลิวแต่ละคนผมคิดว่าปลิวไม่เหมือนกันนะครับ คลิปนี้น่าจะช่วยได้นะครับ ใครต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับการ reframe การตัดต่อ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ของกล้อง Insta 360 ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ